อย่าทุ่มเทจนลืมตัว คนอื่นได้ดีแต่เราได้แผล แปลกนะ สังคมสอนให้เราเป็นคนดี แต่ไม่เคยสอนให้เรารู้จักขีดจำกัดของความดี สอนให้เราเสียสละ แต่ไม่เคยสอนว่าเสียสละแค่ไหนถึงจะพอดี สอนให้เราเป็นผู้ให้ แต่ไม่เคยสอนว่าเมื่อไหร่ควรหยุดให้ เคยสังเกตไหมคะ ยิ่งคุณเป็นคนดีอ่ะ คนอื่นก็ยิ่งคาดหวังจากคุณ ยิ่งคุณให้เขามาก เขาก็ยิ่งต้องการมากกว่าเดิม ยิ่งคุณเสียสละ เขาก็ยิ่งมองว่ามันคือหน้าที่ของคุณ ทำไมไม่เสียสละเพื่อลูกมากกว่านี้ แม่ที่ดีต้องทุ่มเทให้ลูกได้ทุกอย่างสิ อย่าเห็นแก่ตัว แต่เขาลืมไปว่า แม่ก็คือคนที่ต้องการความสุข แม่ก็มีความฝัน มีตัวตน มีชีวิตที่ต้องดูแล ทำไมไม่ดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้ ลูกที่ดีต้องทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ได้สิ อย่าเห็นแก่ตัว แต่เขาลืมไปว่า ลูกก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีเส้นทางชีวิต มีความต้องการ มีขีดจำกัด ทำไมไม่ทุ่มเทให้กับบริษัทมากกว่านี้ พนักงานที่ดีอ่ะต้องเสียสละเพื่อองค์กรสิ อย่าเห็นแก่ตัว แต่เขาลืมไปว่าชีวิตอ่ะไม่ได้มีแค่งานนะ เรายังมีครอบครัวรออยู่ที่บ้าน ยังมีความสุขรออยู่นอกออฟฟิศ แล้วที่ตลกก็คือ เวลาคุณทำความดีอะค่ะ เขาจะบอกว่าทำต่อไปนะ เวลาคุณเหนื่อย เขาจะบอกว่าอดทนหน่อยนะ เวลาคุณท้อ เขาจะบอกกับคุณว่าเธอทำได้นะ แต่เวลาที่คุณหยุดเขากลับบอกว่าเห็นแก่ตัว รู้ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่มีคนมากล่าวหาว่าคุณเห็นแก่ตัว ทั้งๆที่คุณนะคะทุ่มเทมาตลอดนั่นล่ะค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตั้งคำถามกลับไปว่าตกลงใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัว สิ่งที่คุณต้องทำต่อจากเนี่ยก็คือตั้งขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจน เหมือนกับบ้านที่ต้องล้อมรั้วค่ะ แสดงถึงอาณาเขตของเราไม่ใช่ปล่อยให้ใครหน้าไหนนะคะ เดินเข้ามาล้ำเส้นเมื่อไหร่ก็ได้ เวลางานก็คือเวลางาน เวลาของฉันก็คือเวลาของฉัน เงินเก็บต้องมาก่อนเงินให้ ธุระของฉันต้องมาก่อนธุระของคนอื่น สอง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธแบบชัดเจน โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ถ้าหากคุณไม่สะดวกใจนะคะ เรื่องเงิน ตอนเนี้ยมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจัดการเยอะ ไม่สะดวกให้ยืมนะคะ เรื่องงานขอโทษนะคะ แต่ตอนเนี้ยงานในมือยังไม่เสร็จ ไม่สะดวกรับงานเพิ่มค่ะ เรื่องสังคมขอบคุณที่ชวนนะคะ แต่วันนั้นน่ะมีธุระแล้วค่ะ เรื่องส่วนตัวขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้ค่อนข้างเหนื่อย ให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลสุขภาพกาย ใส่ใจสุขภาพใจ หมั่นถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ยทำให้ฉันมีความสุขไหม อย่าลืมว่าชีวิตของเราอะค่ะ มันมีค่าเกินกว่าจะใช้มันไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขของเราเอง สี่ ประเมินความสัมพันธ์รอบตัว ใครเคารพขอบเขตของเรา และใครมักเรียกร้องเกินพอดี หลีกเลี่ยงที่จะใช้เวลากับคนเหล่านั้น แต่ถ้าเป็นคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย คุณก็แค่ต้องใช้เวลากับเขาให้น้อยลง จำไว้นะคะ ความสุขของใครคนนั้นต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเอง ทุกคนมีหน้าที่ไปทำตัวเองให้มีความสุข ข้อห้า เข้าใจว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะคะ ตัวเราเองอ่ะต้องเติมพลังให้ตัวเองก่อน เราถึงจะมีพลังไปช่วยคนอื่นได้ เหมือนกับคำแนะนำบนเครื่องบินนะคะ สวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน แล้วจึงช่วยผู้อื่น คนเราไม่สามารถให้ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีได้นะคะ ถ้าคุณน่ะยังไม่มีเวลา คุณก็ไม่สามารถให้เวลากับใครได้ และถ้าคุณยังไม่มีความสุข คุณก็ไม่สามารถให้ความสุขกับใครได้เช่นกัน นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณถึงจะต้องมีความสุขก่อน สุดท้ายขอย้ำว่าการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว
ทุกความฝันมาสัมผัสในใจนี
แต่เป็นการดูแลคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต
้ ปลุกพลังในตัวคุณ
และเขาคนนั้นก็คือตัวเราเอง
Mirosé ปลุกฉันให้ขึ้นยืนปลุกพลังในตัวที่หลับไหล กลิ่นหอม Mirosé ฉันกล้าฝัน กล้าฝ่าฟันในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่